แก่มากค่ะ ล้อเล่น
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเยือนชุมชนคนทำเทียนนะคะ ที่วัดพระธาตุหนองบัว
ค่ะ
ถ้าอยากชมแล้วไปดูกันเลย
วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชาค่ะ โดยในประเทศไทยเราจะมีประเพณีถวายเทียนพรรษาที่สืบทอดกันเรื่อยมา และกลายเป็นที่มาของประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี ซึ่งเป็นงานประเพณียิ่งใหญ่ของจังหวัด สืบทอดติดต่อกันมามากกว่า100 ปี ตามเรามารู้จักประวัติที่มาประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี เป็นงานบุญประเพณียิ่งใหญ่ของจังหวัดมาอย่างยาวนาน ที่จัดสืบทอดติดต่อกันมามากกว่า 118 ปี โดยทุกภาคส่วนของจังหวัดจะสนับสนุนให้มีการทำเทียนพรรษาตลอดทั้งเดือน ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษา โดยจะใช้ขี้ผึ้งในการทำเทียน ซึ่งในสมัยโบราณนั้นจะทำเทียนเล่มเล็กๆ โดยมีการมัดรวมกันให้เป็นเทียนเล่มใหญ่ และจัดขบวนนำไปถวายวัด การรวมเทียนพรรษาเป็นกลุ่มนี้ แสดงถึงความสามัคคีในหมู่คณะนั่นเอง ต่อมาในการทำเทียนนั้น เริ่มมีการพัฒนา โดยมีการแกะสลักเข้ามาร่วม ซึ่งจะนำขี้ผึ้งมาหล่อเป็นเทียนเล่มใหญ่ จากนั้นช่างฝีมือจะมาแกะสลักเป็นลวดลายสวยงามต่างๆ โดยเฉพาะลวดลายของอีสานดั้งเดิม จากนั้นในปีพุทธศักราช 2444 กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ข้าหลวงต่างพระองค์ของรัชกาลที่ 5 ผู้มาปกครองหัวเมืองมณฑลอีสาน และอยู่ในพำนับที่เมืองอุบลราชธานี ได้คิดให้มีการแห่ขบวนเทียนพรรษารอบเมืองเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2444 เนื่องมาจากในสมัยแรกๆ ยังไม่มีการประกวดเทียนพรรษา แต่ชาวบ้านจะล่ำลือกันว่า เทียนคุ้มวัดนั้นงาม เทียนคุ้มวัดนี้สวย ทำให้เห็นว่าควรให้มีการประกวดเทียนพรรษา แล้วแห่รอบเมือง ก่อนที่จะนำไปถวายที่วัด
รางวัลที่วัดพระธาตุหนองบัวเคยได้รับจากการประกวดแข่งขันมีดังต่อไปนี้ค่ะ ปี 2533 2537 และ 2542 ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทแกะสลัก ปี 2541 2548 2553 2555 และ 2559 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ ปี 2551 2556 2560 และ 2561 ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ ปี 2557 ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดกลาง ปี 2558 และ 2566 ได้รับรางวัลชมเชยประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ ปี 2562 และปี 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ค่ะ
ในส่วนของประเภทเทียน เป็นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่
สำหรับตัวอย่างลายเทียนนั้น มีทั้งหมด 5 ลาย คือ 1. ลายสิงห์ 2. ลายบัว 3. ลายกนก 4. ลายดอกไม้ และ 5. ลายเปลวไฟ